บทที่เจ็ดสิบ หลายวันต่อมาในช่วงเวลาว่างจากการเรียน หลินเยียนก็เสาะหาช่องทางในการสะสมค่าความโด่งดังมาตลอด อย่างแรกคือข้ามเรื่องนิทรรศการภาพวาดไปก่อน จัดนิทรรศการภาพวาดต้องมีสปอนเซอร์ ศิลปินตัวเล็กๆที่ไม่มีทั้งผลงานและชื่อเสียงอย่างหลินเยียนไม่มีทางมีคนโง่เง่าที่ไหนมาสปอนเซอร์ให้หรอก ส่วนเรื่องออกเงินเองน่าเหรอ ชั่วชีวิตนี้หลินเยียนไม่มีทางจ่ายเงินจัดนิทรรศการภาพวาดเองแน่ อย่างที่สองหาคนมาพาไปถ้ามีจิตรกรชื่อดังมาพาเข้าวงการก็จะลดความยุ่งยากไปได้มากทว่าหลินเยียนไม่รู้จักจิตรกรแบบนี้เลย นอกจากสองช่องทางนี้แล้ววิธีการที่หลินเยียนนึกออกก็คือ เก็บค่าความโด่งดังจากนักศึกษาวิทยาลัยศิลปะฉินโจวก่อน วิทยาลัยศิลปะฉินโจวใหญ่ซะขนาดนี้ไม่แน่ว่าอาจได้ค่าความโด่งดังมายืนพื้นไว้สักหนึ่งพัน ฉะนั้นดูก่อนดีกว่าว่าในวิทยาลัยมีที่ไหนที่สามารถเก็บค่าความโด่งดังได้บ้าง หลังจากหลินเยียนตรวจสอบดูแล้วก็พบว่าในวิทยาลัยมีพวกชมรมจิตรกรรมอะไรทำนองนี้ด้วย เมื่อเข้าชมรมจิตรกรรมอาจได้รับโอกาสกอบโกยค่าความโด่งดังก็เป็นได้ ถึงอย่างไรสิ่งที่สถานศึกษาอย่างวิทยาลัยศิลปะฉินโจวไม่เคยขาดแคลนก็คือกิจกรรมชมรมต่างๆ ชมรมประเภทกีฬาก็จะมีชมรมบาสเกตบอล ชมรมฟุตบอล ไปจนถึงชมรมสตรีทแดนซ์เป็นต้น ประเภทศิลปะก็มีชมรมเปียโน ชมรมจิตรกรรม ชมรมเขียนพู่กัน ชมรมโคลงกลอนเป็นต้น ชมรมเหล่านี้มีขนาดใหญ่เพราะวิทยาลัยศิลปินโจวเองก็เป็นสถานศึกษาด้านศิลปะและมีสาขาที่เกี่ยวข้อง แต่ถึงอย่างนั้นหลินเยียนก็เป็นนักศึกษาคณะดนตรีและไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับคณะอื่น คนนอกคณะดนตรีเพียงคนเดียวที่คุ้นเคยก็คือเจียนอี้แถมยังเป็นนักศึกษาขาศิลปะการแสดงไม่ได้เฉียดเข้าไปใกล้จิตรกรรมเทือกนี้เลย ช่วยไม่ได้ เขาทำได้แค่ดุ่มเข้าไปหาถึงที่ส่งใบสมัครชมรมในออฟฟิศชมรมจิตรกรรม มีพื้นฐานวาดรูปไหม ชมรมขนาดใหญ่ของวิทยาลัยจะได้รับการสนับสนุนจากทางวิทยาลัยมีออฟฟิศให้ใช้งานโดยเฉพาะ ปกติแล้วจะมีสมาชิกในชมรมประจำอยู่รูปแบบก็คล้ายกับองค์การนักศึกษา หลังจากหลินเยียนอธิบายเหตุผลที่มาอย่างชัดเจนก็ถูกถามขึ้นมาอย่างที่คาดไว้ มีครับ หลินเยียนตอบอย่างฉะฉาน อีกฝ่ายอ่านข้อมูลของหลินเยียนครู่หนึ่ง นายเป็นนักศึกษาคณะดนตรีนี่นาชมรมเราส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาคณะวิจิตรศิลป์ จำกัดคณะเหรอครับ ก็ไม่ได้จำกัดอะไรหรอกเพียงแต่ถ้านายไม่มีข้อได้เปรียบด้านความรู้เฉพาะทางชมรมนี้อาจไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่น่า ถึงยังไงในชมรมเราก็มีตัวท็อปสาขาจิตรกรรมอยู่เยอะเลยปกติก็จะประสานงานกับข้างนอกจัดกิจกรรมพวกนิทรรศการผลงานของนักศึกษา งานพวกนี้จำกัดจำนวนนายแน่ใจใช่ไหมว่าอยากเข้า นิทรรศการผลงาน หลินเยียนแววตาเป็นประกายผมอยากเข้า อีกฝ่ายหัวเราะด้วยความพอใจ งั้นนายก็กรอกแบบฟอร์มเถิดทางที่ดีกรอกเวลาเรียนของตัวเองลงไปด้วย พวกเราจะพิจารณาว่าจะเรียกนายไปร่วมกิจกรรมด้วยไหมจากเวลาของนาย เจตนาของเขาไม่ใช่โน้มน้าวให้หลินเยียนล่าถอย ชมรมของวิทยาลัยอยากให้นักศึกษาเข้าร่วมเยอะๆเพราะยิ่งจำนวนสมาชิกมากเท่าไหร่ก็ยิ่งหมายความว่าเป็นชมรมใหญ่ ทุกชมรมหวังให้ชมรมของตนเป็นชมรมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในวิทยาลัย ดังนั้นเมื่อเห็นว่ามีคนสมัครเข้าชมรมจิตรกรรมพวกเขาก็ทำได้เพียงอ้าแขนรับด้วยความยินดี นอกจากนั้นเด็กใหม่ไม่มีทางตกใจกับคำพูดของตนหรอก เพราะเมื่อเด็กใหม่ส่วนมากได้ยินว่าชมรมมีนิทรรศการผลงานก็มักจะตื่นเต้นดีใจอย่างห้ามไม่อยู่ ต่อให้เด็กใหม่บางคนไม่มีโอกาสส่งผลงานของตนไปจัดนิทรรศการเสียด้วยซ้ำ กรอกข้อมูลสมัครเข้าชมรมเสร็จแล้ว อีกฝ่ายประทับตราลงไปอย่างเร็วรี่โดยที่ไม่เหลือบมองแม้แต่น้อยคล้ายกลับว่ากลัวหลินเยียนจะเปลี่ยนใจ มีเรื่องหนึ่งลืมบอกกับนายไปหลังจากที่เข้าชมรมแล้วก็อย่าลืมหาเวลามาร่วมกิจกรรมของชมรมให้มากหน่อยนะ ถ้าขาดกิจกรรมหลายครั้งชมรมเราก็จะตัดชื่อออก เพราะงั้นเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้นักศึกษาบางคนแค่อยากเข้าชมรมเราเพราะความสนใจแค่ช่วงสั้นๆผ่านไปหน่อยก็บอกว่าชมรมเราย่างยากมากความเลยมีหลายเรื่องที่พวกเราต้องพูดให้ชัดเจนเอาไว้ล่วงหน้า แล้วนี่มันเรียกว่าลืมบอกตรงไหนกัน เห็นได้ชัดว่ากลัวว่าหลินเยเวียนฟังจบแล้วจะขวัญหนีดีฝ่อก็เลยให้หลินเยียนกรอกใบสมัครก่อนจากนั้นค่อยแนะนำไม่มีปัญหาครับ วิชาเรียนของสาขาการประพันธ์เพลงไม่ได้หนักเวลานอกเหนือจากการเรียนนั้นมีถมไป ฉะนั้นหลินเยียนจึงรับปากไปอย่างสบายอารมณ์จะว่าไปเรื่องอย่างการเข้าชมรมก็เหมือนจะง่ายกว่าที่เขาจินตนาการไว้อีกแฮะ หลังจากกรอกใบสมัครเสร็จนักศึกษาคนที่ปั๊มตราประทับให้หลินเยียนก็ลุกขึ้นยืน มีเวลาไหมฉันจะพานายไปดูพื้นที่ทำกิจกรรมของชมรมเราสักหน่อยนะ ได้ครับ หลินเยียนเดินตามอีกฝ่ายไปไม่นานก็มาถึงหน้าอาคารหลังใหญ่แห่งหนึ่ง อาคารนี้มีอยู่หลายชมรมชมรมจิตรกรรมเราอยู่ชั้นหนึ่ง เมื่อเดินเข้าไปในอาคาร หลินเยียนถึงได้พบว่าพื้นที่กิจกรรมของชมรมจิตรกรรมเป็นถึงห้องเรียนขนาดใหญ่ สองถึงสามร้อย ตารางเมตรได้ ยามนี้ในห้องเรียนมีสมาชิกในชมรมจำนวนไม่น้อยกำลังถือกระดานวาดภาพ บางคนวาดภาพสเก็ตบางคนวาดภาพสีน้ำบางคนวาดภาพสีน้ำมัน แล้วก็มีบางคนที่กำลังสร้างสรรค์ภาพเขียนหมึกโบราณอยู่อากาศในห้องอบอวลไปด้วยกลิ่นของสี เด็กใหม่ ผู้รับผิดชอบคนหนึ่งในชมรมได้รับเอกสารของหลินเยียนจึงมองมาที่เขา นักศึกษาปีสองสาขาการประพันธ์เพลงทำไมนายไม่มาตั้งแต่ปีหนึ่งล่ะ นักศึกษาส่วนใหญ่เริ่มเข้าร่วมชมรมกันตอนปีหนึ่ง หลินเยียนตอนปีหนึ่งผมยังวาดภาพไม่ได้ อีกฝ่ายเลิกคิ้วมั่นใจว่าหลินเยียนเป็นเด็กใหม่แกะกล่องอย่างแน่นอน ไม่ได้เอาอุปกรณ์วาดภาพมาด้วยงั้นนายก็ปัดกวาดห้องวาดภาพไปก่อนแล้วกัน ทำความสะอาดฝั่งขวาก็ได้อุปกรณ์ทำความสะอาดอยู่ที่ห้องน้ำข้างๆอืม หลินเยียนทำตาม คนที่พาหลินเยียนมาผุดยิ้มเด็กใหม่มักจะถูกมอบหมายให้ไปทำความสะอาดกันทั้งนั้น ไม่ใช่แค่ชมรมจิตรกรรมที่เป็นแบบนี้ชมรมอื่นๆก็คล้ายคลึงกัน หลินเยียนเริ่มก้มหน้าก้มตาลงมือทำความสะอาด แม้จะบอกว่าให้ทำความสะอาดแค่ฝั่งขวาแต่พื้นที่ก็ยังกว้างมากบนพื้นมีแต่เศษยางลบ หนำซ้ำยังมีขาตั้งสำหรับวาดรูปวางเกลื่อนไปหมด จึงเป็นงานที่หนักพอตัวสำหรับหลินเยียน จงอวีกำลังสเก็ตภาพคนตามแบบอยู่ในตอนนั้นกำลังเจอกับความยากลำบากเกาหูเกาหัวอย่างงุ่นง่านทันใดนั้นข้างหูก็มีเสียงดังขึ้น รบกวนช่วยยกเท้าขึ้นหน่อย ไปกวาดตรงอื่นก่อน จงหวีเอ่ยปากโดยไม่เงยหน้าขึ้นมอง แป๊บเดียวครับ หลินเยียนมองเศษยางลบใต้เท้าของอีกฝ่ายถ้าปล่อยตรงนี้ไว้ไม่ยอมกวาดคนที่ย้ำคิดย้ำทำขั้นรุนแรงอย่างเขาคงทนไม่ไหวหรอก เฮ้อ จงอวีชักจะทนไม่ไหวเหลือบมองหลินเยียนพูดด้วยน้ำเสียงไม่ญาติดีนัก หน้าไม่คุ้นเลยเด็กใหม่ในชมรมเหรอ ครับ ปีไหนอะ ปีนี้ปีสอง วันนี้รุ่นพี่ปีสามจะสอนนายให้รู้จักขอบเขตเวลาชมรมจิตรกรรมของพวกเราทำความสะอาด จะต้องเงียบๆไม่ไปรบกวนการสร้างสรรค์ผลงานของรุ่นพี่ คุณลอกตามแบบอยู่ไม่ใช่เหรอครับ หลินเยียนสงสัยลอกตามแบบไม่ใช่การสร้างสรรค์ผลงานซะหน่อย จงอวีไม่สบอารมณ์วางมือจากภาพวาดจ้องมองหลินเยียนพลางเอ่ยด้วยความโมโห เฮ้ยจะให้เอาดินสอให้นายแล้วนายมาวาดไหมล่ะ ก็ได้ หลินเยียนพูด ว่าเสร็จคุณช่วยยกเท้าขึ้นด้วยนะครับ จงอวี รุ่นน้องคนนี้จริงจังเหรอเนี่ยฟังไม่ออกเหรอว่าฉันโกรธ หลินเยียนกลับไม่ได้คิดมากเพราะเขากำลังรีบร้อนกวาดพื้นที่ที่เหลืออยู่ ฉะนั้นจึงหยิบดินสอด้านข้างขึ้นมาขีดขีดเขียนเขียนเป็นภาพ รุ่นพี่คนนี้ร่างโครงภาพไว้แล้ว ถึงแม้ว่าโครงภาพที่อีกฝ่ายร่างจะไม่ได้ดีมากก็เถอะ จากนั้นเป็นการลงรายละเอียด ดวงตาไม่ได้สัดส่วนเส้นผมหนาเกินไป ส่วนเงาที่จมูกเข้มเกินไป หลินเยียนมองผลงานซึ่งรุ่นพี่ทำไว้ครึ่งครึ่งกลางกลางในสมองแทบจะมีแต่จุดบกพร่อง ถึงแม้ว่าคนทั่วไปจะมองไม่ออกแต่จุดบกพร่องเหล่านี้กลับเด่นชัดขึ้นมาไม่รู้กี่เท่าเมื่ออยู่ในสายตาของหลินเยียน เขาหยิบยางลบออกมาลบทิ้งออกไปสองในสามส่วนก็ยังรู้สึกว่าใช้ไม่ได้ จึงลบส่วนที่ลบได้ไปซะให้หมดเลย จงอวีห้ามไว้ไม่ทันจ้องมองหลินเยียนลบผลงานซึ่งตนใช้เวลาวาดไปหนึ่งชั่วโมงต่อหน้าต่อตา นาย หลินเยียนไม่ได้สนใจเขาโน้มตัวเข้าไปมือเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่วว่องไว แก้ไขจุดบกพร่องมากมายของรุ่นพี่และแทนที่ด้วยเส้นที่คมกว่า เมื่อเทียบกับภาพสเก็ตจากความคิดความเร็วของภาพวาดลอกแบบแผ่นนี้ของหลินเยียนนั้นเรียกได้ว่าน่ากลัวมาก ผ่านไปสิบนาทีหลินเยียนเหยียดหลังเหลือบมองผลงานซึ่งแทบจะเหมือนกับต้นฉบับทุกกระเบียดนิ้วกล่าว ตอนนี้ยกเท้าขึ้นได้แล้วใช่ไหมครับ หา จงอวีมองภาพวาดของตนซึ่งหลินเยียนปรับแก้ตามอำเภอใจแววตาแปรเปลี่ยนจากความเดือดดาลเป็นความสับสน ก่อนจะตะลึงงันไปสิบนาทีพอดิบพอดี มิหนำซ้ำภายในช่วงเวลาสั้นๆเพียงสิบนาที เห็นกับตาว่าหลินเยียนแก้ไขภาพวาดของตนถึงระดับที่ไม่กล้ายอมรับ หัวใจดวงไม่เล็กของจงหวีก็ถูกโจมตีอย่างรุนแรงแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน